สวัสดีครับดูนะมูจิอยากไปจากบ้านครับไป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 พาน้องมูจิไปออกกำลังกายกันดีกว่าครับ ทุกคนดูดิผมเพิ่งเห็นว่าในเท้าเนี่ยมันมีแบบ มีไอเนี้ยเต็มเลยอ่ะ มันคืออะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยมันมาจากต้นเนี้ยครับตัวป้อมๆเนี่ย ทุกคนรู้ไหมว่ามันคืออะไรครับ อันตรายมากเลยอ่ะเนี่ยมันเหมือนหนามทุเรียนเลยอ่ะ แหลมๆอ่ะ ดูเท้ามาโมดิไม่ให้โดนตามไปนะเห็นไม่กล้าเดินเข้ามา มาโมไม่มีอะไรตามเท้านะครับอันนี้เป็นวัชพืชนะครับที่เราไม่ได้ปลูกนะครับอันนี้คือที่เราเห็นกับตานะครับว่ามันมีอะไรบ้างที่จะทิ่มเท้าเรากับเท้าน้องได้นะครับและสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คงมีอีกเยอะนะครับพวกปรสิตต่างๆที่จะสามารถเข้ามาทำลายน้องๆได้นะครับเราก็ต้องป้องกันและก็ดูแลกันนะครับแต่ผมขออนุญาตไปแกะไอ้ตัวนี้ออกก่อนนะดูดิเต็มเลยอ่ะมันฝังเข้าไปลึกเลยนะรู้ปะ มูจิ ระวังเท้านะมูปลาโดนอะไรตามเท้าก็ไม่รู้เนี่ยนี่ขนาดออกมาได้แบบเดียวนะ แต่ผมเข้าไปล้างเท้าน้องๆในบ้านดีกว่าเนอะแล้วก็มานั่งคุยเรื่องปรสิตกันครับว่าปรสิตที่ทำลายน้องๆได้เนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ ล้างเท้าเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาคุยกันต่อนะครับที่เราคุยกันข้างนอกไว้เมื่อกี้นะครับเรื่องของพยาธินะครับภายในและภายนอกนะครับพยาธิภายนอกนะครับก็มีเห็บหมัดไรนะครับไรต่างๆไรในหูนะครับส่วนพยาธิภายในนะครับก็มีพยาธิตานะครับพยาธิแส้ม้าพยาธิหนอนหัวใจพยาธิปอดพยาธิลำไส้พยาธิตัวกลมและพยาธิปากขอนะครับซึ่งพยาธิทั้งหมดนี้นะครับที่พูดมาเนี่ยเป็นอันตรายอย่างมากนะครับต่อน้องหมานะครับแล้วก็บางชนิดเนี่ยเป็นอันตรายต่อคนด้วยนะครับใช่ไหมมูกลัวเปล่า กลัวไหม เราห้ามไม่ได้นะครับที่จะไม่พาน้องๆออกไปข้างนอกนะครับเพราะว่าต้องได้ออกกำลังกายนะครับแล้วก็จะได้มีประสบการณ์ใหม่ๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทั้งป้องกันนะครับแล้วก็ดูแลและกำจัดอย่างครบจริงนะครับแล้วก็พาน้องนะครับไปหมั่นตรวจสุขภาพทุกเดือนด้วยนะครับเพราะน้องๆนะครับคือโลกทั้งใบของเรานะครับรักเขาเลยต้องดูแลให้ครบทุกการดูแลอย่างรู้จริงครับซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้มาเมื่อกี้นะครับผมได้มาจาก NexFamily Member Club ครับซึ่งเขาเป็น community นะครับที่จะคอยย้ำเตือนให้เรานะครับดูแลสุขภาพน้องๆทุกๆเดือนนะครับอย่างเป็นประจำนะครับโดยที่มีผู้เชี่ยวชาญนะครับอย่างสัตวแพทย์เนี่ยคอยให้ข้อมูลอย่างเราสม่ำเสมอครับเพื่อนๆนะครับก็สามารถ add ไลน์ได้นะครับเพื่อที่ได้รับข้อมูลดีๆอย่างนี้เช่นกันนะครับได้ที่ @spectra4dog นะครับแล้วก็ได้ที่เพจนะครับเพื่อที่ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ spectra for dog เช่นกันนะครับและคลิปนี้นะครับผมกับน้องมาโมรุและมูจิก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับอย่าลืมไปติดตามกันเยอะๆนะครับ